คุณเคยมองร้านอาหารที่ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวและมนต์เสน่ห์ของวันวานกันไหมครับ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับวีแกนมหานคร ที่นี่เป็นมากกว่าร้านอาหารวีแกน แต่คือการเดินทางสู่ตำนานอาหารไทยวีแกนระดับพรีเมียม ความประณีตของอาหารไทยแท้ ในบ้านไม้สไตล์ไทยอายุกว่าร้อยปี อดีตบ้านของคุณไข่มุกชูโต ประติมากรหญิงคนแรกของไทยที่ถูกอนุรักษ์ไว้อย่างงดงาม ที่นี่ทุกเมนูถูกสร้างสรรค์จากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงรสชาติและความละเมียดของอาหารไทยต้นตำรับไว้ได้อย่างลงตัว
ชื่อตักนะคะทพัฒน์พงษ์พฤกษาค่ะ เป็น owner ที่ร้านวีแกนมหานครค่ะ ที่ร้านวีแกนมหานครนะคะ เราก็จะมีเป็นอาหารวีแกนในรูปแบบของไทยแท้ดั้งเดิม จริงๆเป็นความตั้งใจของตักนะคะ จากที่ตักรับประทานอาหารมังสวิรัติมา ห้า ปีค่ะ แล้วก็มองว่าอาหารที่เป็นแบบไทยแท้ดั้งเดิมนะคะ ก็ยังไม่มีใครที่ present ออกมาในรูปแบบที่มีความปราณีตหรือยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ แล้วประกอบกับที่สถานที่ตรงนี้ค่ะ เป็นเรือนไม้สักนะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ มีอายุกว่าร้อยปีนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยสอดคล้องกันหมด แล้วก็ทั้งบรรยากาศแล้วก็เมนูที่เราคิดค้นขึ้นมาค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นเมนูของไทยโบราณเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเราต้องการที่จะผลักดันให้ทุกคนได้รู้จักทำด้วยความปราณีตค่ะ แล้วก็ยังมีความเข้มข้นแบบสไตล์อาหารไทยของเราด้วยค่ะ สำหรับสถานที่ตรงนี้นะคะ เคยเป็นเรือนพักของคุณไข่มุกชูโตค่ะ ซึ่งท่านเนี่ยเคยเป็นประติมากรหญิงคนแรกของประเทศไทยเรานะคะ แล้วก็เป็นประติมากรหญิงคนแรกประจำรัชกาลที่เก้าของเราด้วยค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือบริเวณสถานที่นี้ค่ะ เคยเป็นโรงปั้นของคุณไข่มุกนะคะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้ค่ะ เป็นที่กำเนิดของอนุสาวรีย์สำคัญของประเทศเราหลายๆที่ค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์พระศรีสุริโยไทยที่จังหวัดอยุธยานะคะ หรือว่าจะเป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ที่เชียงใหม่ค่ะ ความสำคัญตรงนี้ค่ะก็ถือกำเนิดขึ้นจากบริเวณนี้เช่นกันค่ะ สำหรับเคล็ดลับที่ร้านวีแกนมหานคร คือความตั้งใจแรกเลยเนี่ยเราอยากจะทำให้มีรสชาติที่จัดจ้าน อยากเปลี่ยนความคิดของทุกคนค่ะ ที่จะมองว่าอาหารเจหรืออาหารมังสวิรัตินะคะ เป็นอาหารที่ไร้รสชาติ เราต้องการจะดึงคอนเซปต์ของความเป็นอาหารไทยแท้ ซึ่งมีรสชาติที่จัดจ้าน เข้มข้นขึ้นมาไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เราจะโขลกพริกแกงนะคะ พร้อมกับทำสูตรซึ่งใส่ความเข้มข้นเข้าไปค่ะทำให้ออกมาทุกจานเนี่ยมีรสชาติสีสัน แล้วก็ความเข้มข้นที่อร่อยค่ะ สำหรับธุรกิจของอาหารวีแกนนะคะ นับได้ว่าเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็เปิดใจที่จะมาลิ้มลองอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็หลายๆท่านนะคะ ก็พูดว่าเป็นอาหารในโลกอนาคตค่ะ แล้วก็ที่นี่เองอะค่ะ ก็จะมีลูกค้าที่ไม่ได้รับประทานวีแกน แต่ว่าไปชวนเพื่อนที่รับประทานวีแกนเนี่ยเข้ามาด้วยค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบอย่างละครึ่งเลยค่ะ ลูกค้าที่ทานวีแกน ลูกค้าที่ไม่ได้ทานวีแกน ทุกคนก็มารวมโต๊ะด้วยกันที่นี่ได้อย่างลงตัวค่ะ ผลตอบรับสำหรับคนที่ไม่ได้ทานวีแกนนะคะ แล้วก็มาที่วีแกนมหานคร คือทุกคนประทับใจค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์จะสามารถปรุงรสให้มีรสชาติที่เข้มข้น แล้วก็ present ออกมาให้สวยงามได้แบบนี้ค่ะ สิ่งที่ตั๊กอยากจะฝากนะคะก็คือว่าเป็นความตั้งใจของทีมวีแกนมหานครจริงๆค่ะ ที่จะทำร้านนี้ขึ้นมานะคะ เราอยากจะสนับสนุนความเป็นอาหารแบบของไทยเราอะค่ะ ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โด่งดังไปไกลทั่วโลกค่ะ อยากให้ชาวต่างชาติได้รู้จักอาหารแบบไทยแท้ดั้งเดิมนะคะ แล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนของทุกๆคนค่ะ ที่จะทำให้อาหารซึ่งเป็นในแบบวีแกนเนี่ยยกระดับขึ้นมาค่ะ ให้คนได้รู้จักแล้วก็เปิดใจกับอาหารเหล่านี้มากขึ้นนะคะ ก็ยังไงขอเชิญชวนทุกคนค่ะ ลองมารับประทานอาหารที่เราตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจอยากจะส่งเสริมให้ทุกคนได้รู้จักตรงนี้กันนะคะ เมนูที่เปิดใจหลายๆคนเลยที่ไม่ทานผักนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ ตัวนี้คือรับประทานง่ายนะคะ มีรสชาติที่จัดจ้านของความเค็มปนหวานเบาๆค่ะ อันนี้เป็นตัวที่เปิดใจคนได้เสร็จทุกรายนะคะ แล้วก็ต่อมาถ้าชอบทานเผ็ดหน่อยก็จะแนะนำเป็นตัวผัดกระเพราโบราณค่ะ ตัวนี้ก็คือเราจะทำจากเต้าหู้นะคะ แต่ว่าด้วยเครื่องเทศต่างๆค่ะ ใบกระเพราหรือการปรุงรสที่จัดจ้านทำให้แบบว่ารับประทานกับข้าวสวยร้อนๆสักถ้วยหนึ่งนี่คือรับรองว่าเปลี่ยนใจแน่นอนค่ะอ่ะสำหรับชุดทานเล่นด้วย อันนี้ก็จะพลาดไม่ได้นะคะ หมูสโรงค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เปิดใจหลายๆท่านนะคะ แล้วก็ไก่ห่อใบเตยหรือแม้กระทั่งทองพลุค่ะ ตัวนี้ใครรับประทานก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากเนื้อสัตว์ปกติเลยค่ะ ร้านวีแกนมหานครนะคะ เราตั้งอยู่ใกล้บริเวณโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็ไม่ไกลจากวัดอรุณ ท่านไหนที่เดินทางมาวัดอรุณก็สามารถมาที่ร้านวีแกนมหานครได้ค่ะสำหรับช่องทางติดต่อของเรานะคะ ก็จะเข้าทางเพจ Facebook ของร้านก็ได้ค่ะ search ว่าวีแกนมหานครนะคะ ใน Instagram หรือจะเว็บไซต์ของทางร้านนะคะ แล้วก็เบอร์ติดต่อนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก สี่ หก ห้า ห้า ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตามมาจากคลิปนี้นะคะ ทางร้านวีแกนมหานครเราก็จะมอบน้ำแตงโมปั่น หรือว่าเป็นน้ำมะม่วงปั่นให้ค่ะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะค่ะ ถ้านึกถึงวีแกนมหานครนะคะ อยากจะให้นึกถึงเราซึ่งเป็นร้านอาหารวีแกนแบบไทยแท้นะคะ ในบ้านไม้สักร้อยปีค่ะ
และนี่คือเรื่องราวของวีแกนมหานคร หนึ่งในแสงแรกแห่งการเติบโตที่ ICONNEX World ภูมิใจนำเสนอ เพราะทุกธุรกิจที่ดีเริ่มจากหัวใจที่เชื่อในสิ่งที่ทำ วันนี้เวลาของพวกเราก็หมดลงเป็นที่เรียบร้อย ICONNEX World ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ